อ่า
มาแล้ว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
หนูชื่อเด็กหญิงลลิตาสัตยธารากุล ชื่อเล่นชื่อน้องไอดินค่ะ
ไอดินโห
ทรงผมยังเหมือนเดิมเป๊ะ
ย
ค่ะ
นี่ไอดินครูบอกเลยให้ ครูกำลังฝึกแบดอยู่นะตอนนี้ดูสิเนี่ยช้ำเลยอ่ะเออเดี๋ยวต้องให้ไอดินสอนครูแล้วนะ
ค่ะ
ครับ
เป็นไงบ้างคะออกรายการไปคนชอบเราเข้ามาทักทายเรามากน้อยแค่ไหน
มีเยอะค่ะ
เนี่ย
แล้วก็มีคนมาขอซื้อไม้แบตรุ่นหนูด้วยค่ะ
เหรอ
ละ
โอ้พรีเซนเตอร์นะเนี่ย
โอ้
แล้วไอดินได้ได้มีโอกาสดูคลิปของตัวเองย้อนหลังไหมคะ
ดูค่ะ แล้วก็บังคับให้คนอื่นดูด้วยค่ะ
อ๋อเหรอ
บังคับใครบ้าง
พี่ๆที่คอร์ดอะค่ะ
เหรอ
ที่
อ๋อ
คะ
คอร์ดเหมือนเขาเป็นทีวีแล้วเปิด YouTube ได้อะค่ะ
ไปบังคับเขายังไง
ดู ดูสิ ต้องดูนะ
เออ
อยากโชว์เอ
ใช่ค่ะ
ใช่แล้วตัวเราดูกี่รอบ
อ
ตอนที่ออกใหม่ๆดูวันละครั้งอะค่ะ ชอบตอนที่หนูบอกว่าแม่บ่นนะคะ
อ๋อ
บอกไม่
ชอบที่ตัวเองแฉคุณแม่นะคะ
ไม่รู้ว่าทั้งสองท่านได้ มองเหมือนหนูหรือเปล่า
ครับ
หนูว่าไอดินบึกขึ้น
ใช่ค่ะ
คือแขนเขินไหลเลยแบบบึกกว่าเดิมอ่ะ
อ๋อทำไมเกิดจากอะไรคะ
เออ
พ่อให้กินเนื้อวันละกิโลอะค่ะ
อ๋อ
กินเนื้อวันละกิโลเลยเหรอ
ค่ะ ค่ะ
อ๋อแล้วเราชอบไหมคะ
โอ้โห
ชอบค่ะอร่อยค่ะ
เออ
ไอดินครับ
ค่ะ
มาครั้งนี้อยากได้ความฝันอะไรกลับไปครับ
เครื่องล้างจานค่ะ
ทำไมอะทำไมอยากได้เครื่องล้างจานครับ
เพราะว่าแม่ชอบใช้ให้พ่อล้างจาน ถ้าพ่อเหนื่อยๆพ่อก็ใช้ให้หนูล้างจานค่ะ
อ๋อ
อ๋อมันจะตกมันจะตกมาถึงเรา
มันเป็นมันเป็นการเขาเรียกว่าเหมือนแชร์ลูกโซ่
อ๋อฮะ
เป็นการล้างจานลูกโซ่
ก็เลยจะเอาเครื่องล้างจานไปตัดวงจรตรงนี้
อ๋อ
ตัดวงจร
ซะ
ใช่
เออ
ลุ่มลึกมากลูกเอ้ยเป็นการวางแผนที่ดี
ดี
ไอดินพร้อมไหมคะ
นะ
พร้อมค่ะ
พร้อมแล้วเชิญครับ
ค่ะ
เชิญครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีลูก ไอดินลูก ภารกิจรอบ semi-final จะยากกว่ารอบที่ผ่านมานะ
ค่ะ
พี่เขาบอกนิดๆแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ไหวไหม
ไว้ค่ะ
ยากไหม
ยากค่ะ
ยากนะครับพี่พี่ทีมงานครับมาภารกิจยากๆไอดินขึ้นมาเลยครับ
และก็ได้เวลาไปพบกับโชว์ของน้องไอดิน ที่จะมาโกยคะแนนโหวตจากท่านผู้ชมกันครับ
และนี่คือภารกิจของน้องไอดินครับ
ค่ะ
เรามีเป้าหมายเป็นกล่องอยู่สิบกล่องครับ ไอดินต้องตบให้โดนกล่องสิบกล่องนี้ภายในเวลาหกสิบวินาที ถ้าล้มไม่หมดภารกิจก็ไม่สำเร็จ พร้อมนะลูก
ค่ะ
ต้องมีคนส่งลูกขนไก่ให้ครับขอเชิญโค้ชเมาส์ครับเรียนเชิญครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ
ดีค่ะ ไปเรียนกับโค้ชดีกว่า
เออ
โค้ชครับครูเงาะมีปัญหาตีแล้วโดนโดนข้อมือครับเนี่ยข้อมือ
เออ
เนี่ยค่ะ
ช้ำเลยครับ
เอออย่างนั้นเชิญเชิญโค้ชทางนี้แป๊บหนึ่งก่อนนะฮะแป๊บหนึ่งได้ไหมฮะ
โค้ช โอ้ย เจ็บแขนมากเลยอะค่ะ
เล่นละครเรื่องอะไรอยู่วะ
ครูครับผ่านไหมครับ
ผ่านค่ะ
อย่าพุ่งดิ
อ๋อเหรอ
โค้ชครับ
เกลียดน้ำเสียง
มีเวลาหกสิบวินาทีนะครับเป้าหมายล้มทั้งสิบกล่องนะครับท่านผู้ชมทางบ้านนะครับช่วยกันเชียร์ให้ไอดินของเราเป็นหนึ่งในสิบสุดยอดอัจฉริยะพันจิ๋วพิมพ์ เอส สิบ ส่งมาได้ที่ สี่แปดสาม แปดสองสองสาม ครับทีมงานครับขอเวลาหกสิบวินาทีครับ ไอดินพร้อมนะลูก
พร้อมค่ะ
ถ้าพร้อมแล้ว เวลาหกสิบวินาทีนะครับเป้าหมายคือล้มกล่องสิบกล่องครับ
ครูอย่าลุ้นนะ
เตรียมตัว จับเวลาครับ ยังไม่โดนครับสูงไปครับ
มาแล้ว
อุ้ยหนึ่งนะครับ
มาแล้ว
สองครับ
มาแล้ว
สามครับ
มาแล้ว
สี่ครับ
มาแล้วโอ้ย
อุ้ย
โอ้
ห้าครับ
ครับ
หกครับ
มาแล้วครับ ดีมากครับ
เจ็ดครับ
ดีมากครับ
แปดครับ
ดี
โอ้โห
อีกสองกล่องลูก
สุดท้าย
เวลาเหลือเยอะ
เหมาไปเลย
เหมาไปเลย
อีกกล่องเดียว
เหมาไปเลย
ไปหันข้างด้วยครับ
เหมาไปเลย
อีกกล่อง
ไอ้
โอ้โห
สุดยอด
โอ้โห ให้เวลาหกสิบวิ
ครับ
ใช้ไปเพียงสามสิบวินาทีไอดินครับ
โอ้ยสุดยอดฮะ
ขอบคุณโค้ชเมาส์นะครับขอบคุณมากครับ เหนื่อยไหมลูก
ไม่เหนื่อยค่ะ
ไม่เหนื่อยยังไหวอยู่
ค่ะ แต่หายใจไม่ทันค่ะ
เออแต่ใจไม่ทันด้วย
โอ้โห
ไอ้กล่องสุดท้ายยากไหม
ไม่ยากค่ะ
มันมันบิดหลบนะ
อืมไม่ยากค่ะ
สรุปโจทย์รายการไม่ยากไปนะ
ไม่ยากค่ะ
ครับ
ค่ะ
จบจบจบเลยเสียชื่อเลย
ห้า
อยากได้อีกสักโจทย์อะค่ะ
อะไรนะ
อยากได้อีกโจทย์ค่ะ
โอ
โอ้
้
รูปคมรูปคมเรามาก
อยากได้สักโจทย์รายการจัดให้ลูก
อยากได้สักโจทย์
ค่ะ
จะจัดให้หนูมีทัวร์นาเมนต์พิเศษ
ค่ะ
แข่งกับนักแบดมินตันที่เราเตรียมไว้
อุ๊ย
ใครได้ห้าแต้มก่อนชนะ
เออ
ค่ะ
นักแบดมินตันคนนี้เคยเป็นมือวางอันดับหนึ่งของประเทศไทย ได้แชมป์ประเทศไทยสิบสามสมัย
โอ้โห น่ากลัวล่ะ
เคยได้อันดับสี่โอลิมปิก
อุ้ย
อันดับสี่ของโลก
โอ้ย
และไม่ใช่ผู้หญิงด้วย
ไอ้ยา
จบ
เป็นผู้ชาย
เอาแล้ว
มาสู้กับไอดิน
ครับผม
รับคำท้าไหมลูก
รับค่ะ
แน่ใจนะ
แน่ใจค่ะ
ขอเชิญพบกับ ซุปเปอร์แมนครับ พี่บุญศักดิ์พลสนะครับ
โอ้โห
สวัสดีครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับเอาสวัสดีครับ
เอ้ย
เอ่อมีความเกรงไหมลูก รู้สึกกังวลแล้วใช่ไหม อันนี้ให้เลือกใหม่ระหว่างพี่หอยพี่โก้กับพี่แมนเลือกใครลูกแข่งกับเรา
พี่แมนค่ะ
อ่า
เออต้องอย่างนั้น
พี่แมนได้เห็นลีลาน้องนะครับ
ครับเคยเห็นอยู่ครับผมใช่ครับ
เคยเห็นอยู่นะครับ วันนี้เราให้โจทย์คือถ้าครบห้าแต้มก่อนชนะ มาดูว่าหนูจะทำแต้มจากพี่แมนได้กี่แต้ม
ค่ะ
นักกีฬาจับมือกันครับ
โหตัวเท่าข้อศอก
ให้หนูพูดประโยคนึงกับพี่แมน ก่อนเริ่มการแข่งขันครับอยากบอกพี่แมนว่า
โอ้
นี่บอกพี่แมนลูก
ตายแน่
หมาย
หมาย
ใคร
ถึงเขาเห
ถึง
ใครใครหนู
รอ อ๋อ
นักกีฬาประจำที่ครับมา กติกาของเราคือใครได้ห้าแต้มก่อนเกมจบนะครับไอดินครับสู้ๆลูกพี่แมนครับเต็มที่ครับ
พร้อมครับ
เริ่มเสิร์ฟจากไอดินนะครับพร้อมแล้วไปครับ อุ้ยโดนเน็ตครับยัง
เฮ้ย
โอ้พลิกเน็ตมายังมาอีก
ไปได้ยอดครับ ยอดครับยอด
ยังไงยังไง
โอ๊ยตายแล
ครับ
อะไรนะ
้ว
อะไร
โอ้ย
โอ้โห
หนึ่งศูนย์ครับ พี่แมนนำครับพี่แมนเสิร์ฟ ยอดครับ
เฮ้ย
อุ้ย
โอ้
โอเค
ตบเก่ง
หนึ่งเท่าครับเอาแล้วพี่แมนครับ เมื่อกี้คือยังไงครับ
โอ้น้องเขาตบดีครับเมื่อกี้
คือเขาเขาหลอกเราเหรอฮะ
ใช่ครับผม
โอ้โหไอดินไล่มาแล้วนะลูกนะหนึ่งเท่าแล้วนะพร้อมเสิร์ฟต่อครับ
ครับ
ปับ ปับ ปับ
อุ้ยอุ้ย
โอ้ย โอ้ย
อุ้ย
เป็นไร
โอ้ย
อุ้ย
อ่ะ
เอ่อ
เป็นไรอ่ะ
ขอขอถามความรู้สึกในใจลูกพี่เห็นหน้าหนูเลยหนูคิดในใจว่าไงเมื่อกี้ลูก
โอ้
สองหนึ่งครับพี่แมนนำครับ
อ่าหลังเลยหลังเลย
โอ้โห
เอาหน่อยเอาหน่อย
ประหัตประหาร
พี่แมนครับเมื่อกี้กี่เปอร์เซ็นต์ครับ
โอ้เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
เมื่อกี้เกือบร้อย
เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
โอ้แจ๋วแจ๋วแจ๋ว
เกือบร้อยลูกพี่เขาเล่นจริงพี่เล่นจริง
ต้องเอาจริงครับต้องเอาจริง
เอาจริง
พี่พี่
ต้อง
เอาจริง
ทีมงานบอกขอให้เล่นจริงลูก
จริง อ่าจะได้
เออ
พี่แมนครับดีแล้วครับสองหนึ่งครับต่อครับ
ภูมิใจ
เฮ้ย
อุ้ยได้ครับ
เฮ้ยเฮ้ย ลูกอะไรอ่ะ
นั่นมันอะไรอ่ะนั่นมันอะไร
อะไรอ่ะ เฮ้ย
โอ้โห
อะไร
เดี๋ยวพี่แมนเมื่อกี้คืออะไรเมื่อกี้คือลูกอะไรครับ
เฮ้ย
โชคดี
โอ้ย
ไอดินเมื่อกี้คิดคิดว่าได้ยังลูกคิดว่าได้ตามยัง คิดว่าได้แล้ว
ตอนเข้ามาตกใจค่ะ
ตกใจ ตกใจรับได้ยังไงได้สามหนึ่งนะครับพี่แมนนำครับสามหนึ่งครับ
โอ
โอ้เมื่อกี้เมื่อกี้สวยนะ
้ โอ้สวยมาก
พร้อม ไปครับ
เฮ้ย
วิ
เฮ้ย
ลูกเดิม
โอ้โห
ลูกเดิม
เดี๋ยว
ไอดินลูก
ไม่ใช่โชคแล้วล่ะค่ะ
ขึ้นนำสี่หนึ่งแล้วลูก ไอดินลูกยังสู้ไหมครับ
สู้ค่ะ
สู้นะครับท่านผู้ชมครับกำลังใจให้น้องนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเสิร์ฟได้ครับ
โอ้โหไปหลอก
บับ
โอ้โห
อ๋อ
พี่หน่อยจะตบแรง
หลอกหลอกหลอก
เออหลอกหลอก
ลูกนี้คือหลอกใช่ไหมครับ
ใช่หลอกตอนเรียกว่าจะตบแต่ไม่ตบใช่
นึกว่าจะตบแต่ไม่ตบนะครับตอนนี้ไอดินไล่มาสองต่อสี่ครับ
โอ้โห
เป็นการป้ายเอาป้าย ไอ้นี่มันตบโหดๆลูกตบโหดๆ
ไปครับ
มาบับ
อุ้ย
โอ้ย
โป๊ะ
อุ้ย
โอ้ย
โป๊ะ
อุ้ยหลอกครับ
โอ้โห
ไปอีกโป๊ะ
หลอกโอ้โห
โอ้
เอาเอาเอา
โอ้โห
หลอกมา
หลอกหลอกหลอก
โอ้โห
โอ้ยสวยสวย
ไล่มาแล้วครับสามต่อสี่ครับ
เอ้ย
ไอดินเสิร์ฟลูก
ไวปานว่อง โอ้โห
อุ้ย
เหมือนเหมือน
อุ้ย
โอ้โห
เหมือนเบาๆอ่ะเหมือน มาแล้ว
อุ้ย โอ้ยบ้า โอ้โหพลิกเน็ตสี่เท่าครับ
เอามา
พี่แมนครับ
ครับ
ผมว่าได้เวลาเอาจริงแล้วครับพี่ได้เวลาเอาจริงแล้วครับพี่
เอา เต็มที่เลยครับ
เต็มที่ครับพี่ ไม่มีการดิวนะครับแต้มนี้ใครได้ชนะครับ
โอ้ยยา
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
สี่เท่าไอดินเสิร์ฟครับ แต้มตัดสินครับ
เฮ้ย
อุ้ยหยอดครับ
หยอดแล้วโป๊ะ
เฮ้ย
เอ้ย
หยอดแล้ว
เอ้ย
เฮ้ย
แบ็คแฮนด์
เอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
โอ้โห
เฮ้ย
โอ้โห
เฮ้ย
โอ้โห
สมศักดิ์ศรีครับนักกีฬาจับมือครับ
เยี่ยมมากเยี่ยมมาก
พี่แมนเฉือนไปห้าต่อสี่ครับแมตช์มิตรภาพครับ
ขอบคุณครับ
สนุกมาก
เป็นไงลูกประสบการณ์ระดับโลก
เออโอเคค่ะ
โอเคใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
พี่เขาตบแรงไหมลูก
แรงค่ะ
ไหนลองแสดงอาการเวลาโดนลูกตบแรงๆ ท่านคณะกรรมการครับรู้สึกไงกับไอดินครับ
หนูรู้สึกว่าเรากำลังจะมีทรัพยากรนะครับทางด้านแบดมินตันของประเทศไทยอีกหนึ่งคนนะครับ ไม่รู้หรอกครับว่าไอดินในอนาคตจะไปได้ไกลแค่ไหนแต่ว่าถ้าไอดินยังอยู่ในเส้นทางแบดมินตันนะครับขยันฝึกซ้อมนะครับเชื่อคุณพ่อเชื่อโค้ชเชื่อว่า
ค่ะ
เด็กไทยนะครับถ้าตั้งใจทำอะไรไม่แพ้ชาติใดในโลกครับพี่โก้เป็นกำลังใจให้นะครับเยี่ยมครับ
ขอบคุณค่ะ
พี่แมนครับ
ครับ
รู้สึกยังไงกับน้องไอดินครับ
ก็รู้สึกดีใจนะครับดีใจแทนน้องเพราะว่าคือน้องยังเด็กอยู่นะครับแต่รู้ว่าเราชอบอะไร นะครับแล้วก็เห็นความตั้งใจความมุ่งมั่นของน้องเนี่ยอายุสิบขวบเองยังไงพี่ก็ขออวยพรให้น้องเนี่ยฝ่าฟันอุปสรรคทั้งหลายผ่านไปให้ได้และด้วยที่มีความมุ่งมั่นอย่างเงี้ย ผมเชื่อมั่นว่าน้องสามารถผ่านไปได้แน่นอนครับ
พรจากพี่แมน
อือฮึ
ท่านคณะกรรมการครับ ไอดินมาวันนี้ความฝันเพื่อคุณพ่อครับอยากได้เครื่องล้างจานครับคุณพ่อจะได้ไม่เหนื่อยและถ้าคุณพ่อไม่เหนื่อยหนูก็จะได้ไม่เหนื่อยด้วย
ตัดเป็นการตัดวงจรล้างจาน
ตัดวงจร ตัดวงจรโอ้โหครูและพวกเราอยากมีส่วนในการตัดวงจรนี้
ครับ
ช่วยไม่ใช่แค่หนูช่วยคุณพ่อหนูด้วย
ครับ
นะคะในการนี้พวกเราเห็นว่าน้องไอดินนั้น เก่งขึ้นค่ะ
เก่งขึ้นครับ
ค่ะ
เครื่องล้างจานนะลูกมา
โอ้
เปิดดูได้เปิดดูได้เปิดดูได้
เฮ้ยเปิดเปิดดูเปิดดู
เปิดดูได้ นี่เห็นไหม
เครื่องนี้น้องต้องเข้าไปข้างในแล้วก็ไปล้างข้างในอะนะครับ
วาย
จริงเหรอไม่ใช่ลูก
อีก
ไม่น่าใช่ครับ
เครื่องล้างจานอัตโนมัติลูกมอบให้แล้วก็มีทุนการศึกษามอบให้ด้วยจากพี่ๆ
ค่ะ
King Power นะครับรวมวันนี้มอบให้กับน้องไอดิน สามหมื่น บาทจาก King Power ครับ ไอดินลูก
ค่ะ
และนี่ เรามีเหรียญพิเศษเหรียญซูเปอร์เทนสลักชื่อน้องไอดินด้วย
ค่ะ
มอบให้กับเด็กที่รักแบดมินตันแล้วก็เล่นแบดมินตันด้วยความสุข เราหวังว่าหนูจะไปไกลที่สุดบนเส้นทางที่หนูปรารถนานะลูกนะพวกเราเอาใจช่วยน้องไอดินลูกเหรียญนี้เป็นของไอดินลูก
ค่ะ
ขอบคุณมากครับที่มาซูเปอร์เท็นนะครับ ท่านผู้ชมครับช่วยกันเชียร์ให้ไอดินเป็นหนึ่งในสิบสุดยอดอัจฉริยะพันจิ๋วนะครับพิมพ์ เอส สิบ ส่งมาได้ที่ สี่ แปด สาม แปด สอง สอง สาม เชียร์น้องไอดินครับ และขอบคุณมากพี่แมนนะครับร่วม
ครับ
ยี่สิบ ปีที่รับใช้ชาตินะครับและวันนี้ก็มาเป็นแรงบันดาลใจที่ดีเยี่ยมให้กับพวกเราทุกคนขอบคุณมากครับพี่แมนครับ
ครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณ
พี่แมนครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณ
น้องไอดินและพี่แมนครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
สิบขวบว่า
เวลาผมเห็นเขาเดินเข้าไปด้วยกันผมจะเห็นรอยต่อของ ปัจจุบันกับอนาคต
ใช่ใช่
ของของประเทศ
รอยต่อของ generation
อืมอีกสิบปีรอเชียร์ ไอดิน
ไอดิน from Thailand
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงพกมันเอกประดิษฐ์ อายุเก้าปี อยู่โรงเรียนศิริพงศ์วิทยาจังหวัดสงขลาค่ะ
อื
วันนี้มาทรงผมไม่ใช่ทรงเดิมนี่
ม
เอ
<laughs> ไม่เกิด
้ยมีเขินมีเขิน
เออ
อ่ามา
ใครตัดให้ทรงนี้
เออ
ใคร
แม่ค่ะ
ทำไมทำไมแม่ถึงตัดทรงนี้ให้รู้ไหม
เพราะว่าเวลากระโดดเชือก แล้วก็ผมมันไปโดนกับเชือกแล้วก็ติดง่าย
อ๋
ค่ะ
อืมอุปสรรคในการโดดเชือก
อ นี่คือเห็นติ่งหูอย่างแท้จริงเลยอ่ะ
ครับ
ถูกกฎระเบียบ
ถูกอย่างแท้จริงเลย
ครั้งที่แล้วได้ประตูกับ
น่ะ
หน้าต่างใช่ไหมฮะไปเป็นไงบ้างดีขึ้นไหม
ค่ะ ดีขึ้นแล้วค่ะ
ได้เข้าไปอยู่ยัง
ยังค่ะ
อ้าว
ทำไมอะคะ
ทำไมอ่ะ
ว่าห้องน้ำแล้วก็ไฟ ยังไม่เสร็จ
อ๋อคือถ้าไฟมาห้องน้ำมานี่ก็คือย้ายเข้าไปอยู่เต็มตัวแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ่าแล้ววันนี้ความฝันที่นัทอยากได้กลับไปคืออะไรลูก
อ่า
ทุนไปทำห้องน้ำค่ะ
ส่วนไฟนี่คือแค่แค่รอให้เจ้าหน้าที่เขามาต่อให้ก็จะพร้อมสว่างแล้วใช่ไหมลูกอ๋อมา
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
พร้อมไหมลูก
พร้อมค่ะ
ลุย
สวัสดีลูก ทางคณะกรรมการครับถ้ายังจำได้น้องนัทคือเจ้าของสถิติแชมป์ประเทศไทยกระโดดเชือกเร็ว สามสิบ วินาทีกระโดดได้ หกสิบห้า ครั้ง
ครับ
แต่ในซูเปอร์เท็นเขาสร้างสถิติใหม่ครับกระโดดได้ เจ็ดสิบ ครั้ง หกสิบหก หกสิบเจ็ด หกสิบแปด หกสิบเก้า เจ็ด และวันนี้เราขอท้าให้กระโดดได้มากกว่าเดิม ใน สามสิบ วินาทีให้มากกว่า เจ็ดสิบ ครั้ง รับคำท้าไหมลูก
รับค่ะ
ท่านผู้ชมครับรักน้องนัทเชียร์น้องนัทครับโหวตให้นัทของเราเป็นหนึ่งในสิบสุดยอดอัจฉริยะพันจิ๋วพิมพ์ เอส สิบสอง ส่งมาที่ สี่แปดสาม แปดสองสองสาม ครับ อุปกรณ์ของลูกครับ นัด warm ก่อน warm ก่อน อ่า
โอ้
warm double ลูกกระโดด double กระโดด triple ลูกสามครั้ง โอ้ โห โอ้โหพอแล้วลูกพอแล้วลูกเดี๋ยวเจ็บเดี๋ยวเจ็บโอ้ยมันจะเจ็บได้ไหมลูกเจ็บไหม
โอ้โห
คือถ้าเป็นพวกเราเนี่ยเข่าไปหมดแล้วครับ
โอ้โห
ใช่ฮะ
ครับสามารถเจ็ดครั้งได้ไหมครับ
พี่มาลองก่อนเร็ว
เออไปไปไปเชิญ เชิญ เชิญ
ขอโทษคนไม่ใช่จิงโจ้ กระโดดอะไรได้นานขนาดนั้นเล่า
พร้อมไหมลูก
พร้อม
ขอท้าหนูที่สถิติ สามสิบ วินาทีให้ได้มากกว่า เจ็ดสิบ ครั้งนะท่านผู้ชมครับวิธีการนับคือนับตอนเท้าขวาสัมผัสพื้นนะครับ เตรียมตัวนะลูก จับเวลาครับ แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง หมดเวลาครับ เหนื่อยไหมลูกหายใจลึกหายใจลึก พี่โก้นับได้กี่ครั้งครับ อย่าอึ้งสิพี่ อย่าอึ้งสิพี่
หนูนับได้ร้อยเจ็ดสิบ
ไม่ได้
เฉพาะข้างขวานะร้อยเจ็ดสิบ
โอ้
ไม่น่าไม่น่าใช่
ไม่น่าใช่
ครูครับ
ครูได้เก้าสิบค่ะ
ครูได้เก้าสิบครั้งแต่ผมเห็นน้องสะดุดหนึ่งทีนะครับ
ใช่ใช่ค่ะ
พี่หอยครับ
แปดสิบหกครับ
แปดสิบหกครั้งนะครับ ตอนนี้คือตัวเลขไม่เท่ากันครับวิธีที่ชัดเจนที่สุดก็คือดูภาพที่เราบันทึกไว้ครับแล้วนับพร้อมๆกันทีมงานครับขอสัญญาณภาพครับ เป้าหมายคือต้องกระโดดได้มากกว่าเจ็ดสิบครั้งนะครับ
หนึ่ง
ยัง
หนึ่ง
สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ
เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราได้ทำการเร่งความเร็วภาพครับโดยที่ท่านผู้ชมยังสามารถเห็นจำนวนครั้งที่น้องนัทกระโดดอยู่ตลอดเวลาเรามาลุ้นกันในสิบวินาทีสุดท้าย
หกสิบ หกสิบเอ็ด หกสิบสอง หกสิบสาม หกสิบสี่ หกสิบห้า หกสิบหก หกสิบเจ็ด หกสิบแปด หกสิบเก้า เจ็ดสิบ เจ็ดสิบเอ็ด เจ็ดสิบสอง
เจ็ดสิบสาม
เจ็ดสิบสี่ เจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบหก เจ็ดสิบเจ็ด เจ็ดสิบแปด เจ็ดสิบเก้า แปดสิบ แปดสิบเอ็ด แปดสิบสอง แปดสิบสาม
โอ้พี่โป๊ะ
แปดสิบสี่
หรือพี่หอย
แปดสิบห้าเป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ
เขานับซ้ายขวาหารสองสถิติใหม่ครับแปดสิบห้าครั้งครับ สุดยอดสุดยอด ด้านนี้ลูกด้านนี้ลูก นัดลูก ที่พี่ทีมงานส่งสัญญาณมาครับ
โอ้
หนูมีอะไรอยากจะบอกกับพี่ๆทีมงานไหมลูก
พี่มาโดดเร็ว
พี่เขามั่นใจในน้องนัทลูกอยากให้น้องนัทภูมิใจในตัวเองว่าเราเก่งขึ้น ขอท้าครั้งนี้มากกว่า แปดสิบห้า ครั้งลูก
นัทสู้ๆลูกนัท
สามสิบวินาที
ทำได้ลูกนัททำได้
พร้อมนะลูก จับเวลาครับ หมดเวลาครับ โอ้โห หายใจลึกๆหายใจลึกๆหายใจลึกๆเอ่อ ครูเงาะครับ
เฮ้ยทำไมครูได้น้อยลงล่ะ ครูได้แบบ ครูได้ประมาณแปดสิบสามอ่ะ
แปดสิบสามคำตอบอยู่ที่ภาพบนจอครับนัดทางนี้ลูกมา ขอสัญญาณภาพครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ
เป้าหมายของการกระโดดในครั้งนี้คือต้องได้มากกว่า แปดสิบห้า ครั้ง ซึ่งเป็นสถิติที่น้องนัทเพิ่งทำได้เมื่อสักครู่ครับ เรามาลุ้นกันใน สิบ วินาทีสุดท้ายว่าน้องนัทจะทำได้หรือไม่
หกสิบสอง
นี่เท่ากับรอบแรกนะ
หกสิบสาม
หกสิบแล้วได้เท่านี้
หกสิบสี่
สิบวิ
หกสิบห้า หกสิบหก หกสิบเจ็ด หกสิบแปด หกสิบเก้า เจ็ดสิบ เจ็ดสิบเอ็ด เจ็ดสิบสอง เจ็ดสิบสาม เจ็ดสิบสี่ เจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบหก เจ็ดสิบเจ็ด เจ็ดสิบแปด เจ็ดสิบเก้า แปดสิบ แปดสิบเอ็ด แปดสิบสอง แปดสิบสาม แปดสิบสี่ แปดสิบห้า แปดสิบหก แปดสิบเจ็ด แปดสิบแปด โอ้โห จับมือพี่หอยลูก
ยอดสุดยอด
ทำลายสถิติได้สำเร็จครับ
โอ
อันนี้ลูก
้เก่งมาก
ท่านคณะกรรมการครับรู้สึกยังไงกับน้องนัทครับ
ครูไม่ได้รู้สึกว่าหนูกดดันครูเห็นแต่ความมุ่งมั่น ครูไม่ได้รู้สึกถึงความเครียดของหนูเลยหนูแค่แบบจ่อแล้วลุยครูเข้าใจว่าหนูคิดอยู่ในใจว่าทำให้มันเต็มที่อันนั้นคือสิ่งที่ครูเห็นจากหนูนะลูกเอาความรู้สึกนี้ไปแข่งในทุกสนามหรือทุกอย่างในชีวิตของหนูเลยนะทำอะไรก็ได้ทำให้มันเต็มที่ทำให้มันดีกว่าคนเก่าของเราเมื่อวานแล้วมันจะได้ผลแบบนี้เองนะลูกนะขอบคุณมากค่ะ
ทางคณะกรรมการครับที่บ้านน้องนัทกำลังสร้างบ้านครับวันก่อนได้ประตูหน้าต่างไปแล้วแต่ปรากฏว่าลืมคิดไปว่ายังไม่มีห้องน้ำถ้ามีห้องน้ำเนี่ยชีวิตจะเติมเต็มสมบูรณ์มากคุณพ่อคุณแม่ก็พยายามเต็มที่แล้วครับแต่ว่าถ้านัทได้ความฝันวันนี้ที่บ้านจะสมบูรณ์มากขึ้นครับนัทเก่งขึ้นใช่ไหมครับ
ครับ
น้องนัทนั้น เก่งขึ้นครับ
เก่งขึ้นค่ะ
น้องนัทลูกที่พี่คุยกับคุณแม่และงบประมาณมันประมาณหมื่นกว่าบาททาง King Power บอกว่าเดี๋ยวเติมไปให้เผื่ออยากทำอะไรเพิ่มเติมนะลูกนะมอบงบประมาณในการทำบ้านน้องนัท สามหมื่น บาทจาก King Power ครับ นัทลูก ได้ห้องน้ำแน่นอนลูกบอกคุณพ่อคุณแม่ลูกเราทำสำเร็จแล้วครับ
พ่อกับแม่ห้องน้ำจะเสร็จแล้วนะ เราจะสบายกันแล้วนะ
ฮ่า น้องนัทลูก นี่คือสิ่งพิเศษที่ซูเปอร์เท็นเตรียมให้กับนัทลูกนะคือเหรียญซูเปอร์เท็นที่สลักชื่อน้องนัทเด็กที่ก้าวข้ามทุกอุปสรรคที่เราท้าทายหนูเป็นเด็กที่เก่งมากลูกเหรียญนี้เป็นของลูกครับ ท่านผู้ชมครับ ช่วยกันเชียร์โหวตให้นัทของเราเป็นหนึ่งในสิบสุดยอดอัจฉริยะพันจิ๋วนะครับพิมพ์ เอส สิบสอง ส่งมาได้ที่ สี่แปดสาม แปดสองสองสาม เชียร์น้องนัทครับ ขอบคุณมากลูกขอบคุณมากครับ
นัท
บ๊ายบาย
และหลังจากที่น้องนัทคว้าความฝันได้สำเร็จ ทีมงานซุปเปอร์เท็นก็เดินทางไปส่งมอบความฝันให้น้องนัทที่จังหวัดสงขลาทันทีครับ
เพราะรักในสิ่งที่ฝัน จึงพร้อมฝ่าฟันด้วยใจทั้งใจ เส้นทางนี้แม้มันจะยาวแสนไกลจะสู้ต่อไป จะก้าวต่อไป จะวิ่งต่อไป จนกว่าเราจะถึง
ที่ท่านผู้ชมกับท่านคณะกรรมการได้ดูเนี่ยเป็นแค่ช่วงเวลาน้อยๆ เพราะเวลาเรามีไม่เยอะ แต่ว่าเรามีช่องทางออนไลน์ ชมได้ทาง YouTube ของ Superjeew Official นะครับ ทุกสัปดาห์จะมีคลิปใหม่ๆ ฝากช่วยกด Subscribe ด้วยนะครับ